มาเริ่มลองกันเลยนะครับสำหรับตอนนี้นะครับเราก็ลงสกินแคร์เรียบร้อยแล้วนะครับจะลงเป็นมอยเจอไรเซอร์นะครับแล้วก็กันแดดแค่นั้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาเริ่มลองตัว cushion จาก La Glace ตัวนี้กันเลยนะครับว่าผิวมันแบบเราอะครับมันจะใช้ได้ไหมแล้วก็จะดีไหมนะครับสีที่เราเลือกใช้วันนี้นะครับก็คือจะเป็นเบอร์ 01 นะครับ Warm Vanilla ตลับสวยมากแล้วก็แข็งแรงด้วยนะครับแบบคุณภาพเกินราคามากเราบอกได้เลยนะครับว่ามันสวยแล้วก็ดีกว่า cushion แบบแพงๆของแบรนด์เกาหลีหลายตัวเลยเปิดออกมาด้านในนะครับก็จะเจอพัฟ La Glace นี่สีฟ้าแบบนี้นะครับ พัฟของเขานะครับก็จะเป็นแบบฟูๆแล้วก็มีความแบบอยู่ตัวนิดนึงนะครับมันจะไม่ได้เป็นแบบนิ่มๆยวบๆเท่าไหร่นะครับมันก็จะเหมาะกับ cushion ที่เป็นสูตร glow อยู่แล้วนะครับ cushion ประมาณนี้ครับเราก็จะนึกถึงพวกแบบเอมิลส์อะไรประมาณนี้นะครับที่เราเคยใช้มาก็จะมีความแบบหนานิดนึงนะครับแต่ว่าไม่แน่นแล้วก็ไม่ยวบนะครับอันนี้เราใช้ไปแบบประมาณ3ครั้งแล้วอ่ะเราประทับใจมากนะครับที่ใส่ cushion ของเขานะครับก็จะเป็นแบบ original เลยปกติเลยนะครับจะเป็นแบบฟองน้ำทั่วไปนะครับมันจะไม่ได้เป็นแบบตาข่ายนะครับแล้วก็เขามีตัวอันนี้ให้ด้วย เป็นฝาเอาไว้แบบ warm เนื้อ cushion นะครับให้มันกระจายทั่วพับแล้วค่อยเอามาลงผิวนะครับมันจะแบบกระจายเนื้อได้ดีกว่านะครับ วิธีใช้นะครับอุ้ยเสียงฝนอ่ะฝนตกไม่รู้มันจะเข้ากล้องไหมนะครับก็ขอโทษด้วยนะครับขอโทษล่วงหน้าเลยนะครับวิธีใช้นะครับก็คือ ห้ามใช้เยอะห้ามกดหนักเพราะว่าเนื้อที่เขาออกแบบมาครับเขาก็บอกไว้อยู่แล้วนะครับว่ามันเป็นแบบผิวๆไม่ได้ปกปิดอะไรนะครับก็ไม่ต้องพยายามให้มันปกปิดนะครับถ้าอยากปกปิดก็ไปใช้ตัวพวกคอนซีลเลอร์พวกอะไรอย่างเงี้ยช่วยเอานะครับวิธีใช้ของเรานะครับก็คือจะ กด ลงไปประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับหนึ่งกดประมาณนี้เราใช้ได้ทั่วหน้าเลยนะครับเราจะไม่แบบกดเพิ่มจากนั้นนะครับหลังจากที่กดมาก็ เอามาแตะๆตรงเนี้ย นิดนึงกระจายให้เนื้อ cushion นะครับสม่ำเสมอที่สุดนะครับมันจะไม่ได้หนักไปเป็นจุดๆอะไรอย่างเงี้ย นะครับก็จะประมาณนี้มันก็จะมีเนื้อ cushion ที่แบบส่วนเกินอ่ะติดอยู่ตรงนี้นะครับปัญหาผิวของเรานะครับช่วงนี้ก็คือจะมีรอยแดงอยู่แล้วนะครับมีทั้งรอยสิวรอยแดงรอยจ้ำแดงของผิวนะครับเป็นเรื่องปกติเลยส่วนเรื่องของสิวนะครับสิวเราก็จะมีแบบช่วงตรงเนี้ย ริมปากแล้วก็ตรงคางนะครับนิดนึงแล้วก็อันนี้ก็เป็นรอยสิวเหมือนกัน ตึ้มเนี่ยเห็นไหม อันนี้นะครับ แล้วก็จะเอาไว้อย่างนี้ก่อนทั้งแบบ นี่นะครับเราจะแตะ เราอาจจะใช้แบบไม่เหมือนเพื่อนก็ได้มั้ง จากนั้นนะครับเราก็จะค่อยๆตบ นี่ เรียบร้อย ผิวสวยเลย แต่น่าสวยมากไม่น่าปาดตรงนี้เลยเนาะเราจะได้เทียบแบบ before after นะครับแต่ว่าไม่เป็นไรเพื่อนๆน่าจะจำได้ ว่าผิวตอนแรกของเราเป็นยังไงนะครับแล้วก็นี่ สวยมากเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆดูดิไม่เป็นคราบแล้วก็แบบไม่หนาทำให้ผิวโคตรสวยอะ่ะแล้วก็มาเริ่มด้านนี้กันที่เราแปะเอาไว้ สีที่เราใช้อะครับเราใช้เป็นเบอร์01มันพอดีผิวเราแหละแต่เราว่า เราน่าจะขยับไปใช้เบอร์00ได้ มันจะได้แบบผ่องขึ้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันแบบพอดีผิวของเราเลยแล้วก็ระหว่างวันอะครับมันอาจจะมีแบบ drop ลงมาบ้างนิดหน่อยแต่ว่าไม่มากนะไม่มากเลยนะครับอาจจะมีแบบนิดหน่อยตามความมันอะไรอย่างเงี้ยพอเราซับมันออกอ่ะหน้าเราก็ fresh ขึ้นเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับว่ากลัวมันจะแบบ drop ระหว่างวันอะไรเงี้ยมันไม่ได้ drop อะไรขนาดนั้นนะครับไม่ได้ดูน่าเกลียดอะไรแค่แบบแป๊บเดียวเองอ่ะเราก็จะได้ผิวสวยแล้วก็แบบดูสม่ำเสมอขึ้นเลยนะครับ อันเนี้ยเราว่าแบบเพื่อนเพื่อนผู้ชายอะครับเราว่าน่าจะชอบเลยแหละเพราะว่าเนื้อมันเบามากจริงนะครับแล้วก็ มันไม่เป็นแบบเนื้อกองๆบนผิวอะสวย โอเคนี่ก็จะเป็นงานผิวนะครับที่เราได้จากตัว cushion La Glace ตัวนี้นะครับตลับฟ้าก็จะได้ผิวประมาณนี้เลยอย่างที่เราบอกไปอะครับ cushion ที่เรากดลงไปอะครับ1ครั้งเบาๆอะแล้วก็ยังเอามา warm ตรงเนี้ยยังเหลือ cushion แบบส่วนเกินอยู่เลยอะเราไม่ได้แตะเพิ่มเลยนะเราใช้แค่แบบหน้าพับเดียวอะ ลงทั่วหน้าเลยนะครับก็จะได้ผิวแบบสวยแบบนี้เลยนะครับมาจะรีวิวแบบใกล้ๆให้เลยนะครับนี่เห็นปะเดี๋ยวเริ่มจากรูขุมขนก่อนนะครับโดยปกติเราจะมีรูขุมขนตรงช่วงหน้าแก้มนะครับเพราะว่าเราเป็นคนผิวมันนะครับนี่เห็นปะมันก็ไม่ถึงกับเบลอผิวขนาดนั้นนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้เน้นรูขุมขนให้มันกว้างแล้วก็ดูน่าเกลียดนะครับเราว่าผิวดูสวยเลยอะเนี่ยนะครับแล้วก็ถัดมานะครับเรื่องหลุมสิวเราจะเป็นคนมีหลุมสิวตรงนี้นะครับก็โอเคดูดีขึ้นดูนวลขึ้นเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้ตกร่อง นะครับเรื่องที่3นะครับเรื่องของการปกปิดพวกรอยจ้ำแดงรอยสิวนะครับก็คือจะอยู่บริเวณตรงเนี้ย เห็นปะมันก็ยังเห็นอยู่นะครับพวกรอยจ้ำแดงรอยสิวอะไรชัดๆอ่ะมันก็ยังเห็นอยู่แต่ว่ามันปรับให้ผิวของเราอะครับดู smooth ดูนวลดูแบบดูเนียนมากขึ้น มันก็ทำให้แบบผิวเราดูดีขึ้นอ่ะแค่นี้มันก็เพียงพอสำหรับเราแล้วอะครับเราชอบอะไรประมาณนี้นะครับถ้าหากเพื่อนๆแบบอยากปกปิดอีกก็ใช้คอนซีลเลอร์ลงเฉพาะจุดเอามันก็ช่วยได้นะครับแล้วก็เรื่องถัดมานะครับการเล่นแสง แน่นอนเราเล่นแสงดีมากเห็นปะ ผิวเราเล่นแสงดีมากเลยนะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับเรื่องการปิดผิวเดี๋ยวเรามาจิ้มให้เพื่อนๆดูกัน เป็นรอยปะ ไม่เนาะ เนี่ยเห็นปะ อันนี้ก็จะเป็นงานผิวที่ได้จากตัว La Glace ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราขอไป finish look แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวกลับมาเจอกันนะครับ โอเค กลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ finish look ของเราก็จะประมาณนี้นะครับ ลุควันนี้นะครับเราก็จะไม่ได้ลงแป้งเลยนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราใช้ cushion นะครับ เราจะไม่ชอบลงแป้ง เราก็จะลงแค่แบบตัวเนี้ยตัวเดียวจบเลยนะครับ ส่วนที่ไปเพิ่มมานะครับก็คือจะเป็น ปัดหน้าแก้มโดยใช้ตัวลากะตรงนี้นะครับ ลงบริเวณตรงหน้าแก้มตรงนี้นี่นะครับ แล้วก็ทาลิปแค่นั้นเองนะครับ ก็คือจะเป็นลิปจาก 4U2 ที่เราเคยรีวิวไปแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ ในส่วนของผิวนะครับไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ ในระหว่างวันนะครับมันก็ต้องมีความมันอยู่แล้วนะครับ ก็แค่ใช้ทิชชู่ซับออกก็เพียงพอแล้วนะครับ หลังจากที่เราใช้ไปแบบ 3 ครั้งแล้วอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันอยู่ทนทั้งวันดีมากนะครับสำหรับตัว La Glace Cushion ตัวนี้นะครับ มาพูดถึงความประทับใจของตัวนี้กันดีกว่านะครับเราให้แบบคะแนนเต็ม 10อะเราให้ 9 เลย เราชอบตัวนี้มากๆเลยนะครับ เพราะว่ามันให้ผิวที่แบบสวยมากจริงๆนะครับ สวยสวยสุดๆเลยนะครับ แล้วก็มันใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคาด้วย ราคามันไม่แพงเลยอะครับ มันแค่แบบ300กว่าบาท ในโลกคุมมันเราไม่ได้หวังผลอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า cushion ไม่มีอันไหนที่คุมมันเลยนะครับ ถึงจะบอกว่าเป็น cushion สำหรับผิวมัน ผิว matte อะไรอย่างเงี้ย เราก็คิดว่า cushion ก็คือ cushion มันก็ต้องมีความมันอยู่ดีนะครับเราก็เลยไม่ได้ซีเรียสเรื่องการคุมมันจาก cushion เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เลยมองข้ามไปนะครับ ไม่ได้เอามาวัดคะแนนนะครับ cushion ตัวนี้นะครับมันก็จะเหมาะกับเพื่อนๆที่แบบไม่ได้มีปัญหาผิวมาก หรือว่าเพื่อนๆที่ชอบแบบการแต่งหน้าแบบเบาๆสบายๆนะครับ เน้นธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย โดยเฉพาะผู้ชายเราแนะนำเลย cushion ตัวนี้นะครับดีมาก แล้วก็ไม่เหมือนคนแต่งหน้าสำหรับจุดที่เราไม่ค่อยชอบ cushion ตัวนี้นะครับก็คือเนื้อ cushion ของเขาอะครับมันจะผสม shimmer แบบเม็ดเล็กๆอยู่อะครับคนที่เป็นผิวแพ้ง่ายแล้วก็มีรูขุมขนแบบเราอะอาจจะแบบไม่กล้าใช้นิดนึงตอนแรกๆอะนะครับเพราะว่ากลัวมันอุดตันบ้างแหละ หรือว่าจะกลัวกลัวความระเบิดรูขุมขนของเราออกมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ทำให้เราตัดสินใจอยู่นานนะครับว่าเราจะลองซื้อ cushion ตัวนี้มาลองดีไหมนะครับสุดท้ายอะเราอยากลองจริงๆนะครับก็ ลองมาแล้วนะครับก็พอใช้จริงๆอ่ะมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วก็ไม่ได้เห็นว่ามันเป็น shimmer ขนาดนั้นนะครับแต่ว่าถ้ามันแบบไม่มี shimmer อ่ะเราก็คิดว่าเราน่าจะชอบแบบนั้นมากกว่านะครับแค่นี้เองนะครับโอเคนี่ก็จะเป็นรีวิวนะครับสำหรับตัว cushion จาก La Glace ตัวนี้นะครับที่เป็นตลับฟ้า ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่กำลังสนใจ cushion ตัวนี้อยู่นะครับก็ถ้าได้ดูคลิปเราก็น่าจะตัดสินใจได้แล้วนะครับว่าจะซื้อมาลองดีหรือว่าจะปล่อยผ่านไปนะครับ ถ้าถามเรานะครับเราก็จะบอกว่าซื้อเถอะมันดีมากนะครับมันให้ผิวที่สวยมากๆนะครับ เพื่อนๆจะไม่ผิดหวังเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่กดติดตามช่องนะครับยังไงเราก็ฝากกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับรวมไปถึงการกดไลค์กดแชร์คลิปนี้หรือว่าคลิปอื่นๆก็ได้นะครับในช่องของเราสำหรับในคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคอนเทนต์หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ